วงจรไฟฟ้า แหล่งกำเนิดไฟฟ้า แหล่งกำเนิดไฟฟ้าคือ แหล่งกำเนิดที่ทำให้เกิดความต่างศักย์ไฟฟ้าระหว่างปลายทั้งสองของตัวนำอยู่ตลอดเวลา และทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าผ่านตัวนำอยู่ตลอดเวลา ได้แก่ ถ่านไฟฉาย แบตเตอรี่ เครื่องกำเนิดไฟฟ้า เป็นต้น การต่อเซลล์ไฟฟ้ามี 3 แบบ คือ การต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรม เป็นการต่อที่ทำให้แรงดันไฟฟ้าเพิ่มขึ้น ในขณะที่กระแสในวงจรจะเท่าเดิม การต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบขนาน เป็นการต่อที่ทำให้กระแสไฟฟ้าเพิ่มขึ้น ในขณะที่แรงดันในวงจรจะเท่าเดิม การต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบผสม การต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมและแบบขนานร่วมกันเรียกว่าการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบผสม กฎของโอห์ม ข้อควรรู้วิธีการจำสูตรง่ายๆ ให้ใช้รูปต่อไปนี้ V I R V เท่ากับ I คูณ R I เท่ากับ V ส่วน R R เท่ากับ V ส่วน I เมื่อ V คือความต่างศักย์ไฟฟ้าโวลต์ I คือกระแสไฟฟ้าแอมแปร์ R คือความต้านทานไฟฟ้าโอห์ม วงจรไฟฟ้า วงจรอนุกรมเรียกว่าซีรีส์ circuit คุณสมบัติของวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรม 1. ค่าความต้านทานรวมทั้งหมด RT ของวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรมมีค่าเท่ากับผลรวมของความต้านทานทุกตัวรวมกัน RT เท่ากับ R1 บวก R2 บวก R3 บวก Rn 2. กระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวต้านทานทุกตัวมีค่าเท่ากัน IT เท่ากับ I1 เท่ากับ I2 เท่ากับ I3 เท่ากับ IN 3. แรงดันไฟฟ้าที่ตกคล่อมตัวต้านทานแต่ละตัวในวงจรจะแตกต่างกันไป ความต้านทานตัวใดมีค่ามากจะมีแรงดันตกคล่อมมาก 4. ผลรวมของแรงดันตกคร่อมความต้านทานแต่ละตัวจะเท่ากับแรงดันที่จ่ายให้กับวงจร ET เท่ากับ V1 บวก V2 บวก V3 บวก Vn วงจรขนาน Parallel Circuit คุณสมบัติของวงจรไฟฟ้าแบบขนาน 1. ค่าความต้านทานรวมของวงจรไฟฟ้าแบบขนาน Parallel Circuit มีค่าเท่ากับ ส่วนกลับของความต้านทานรวมของวงจร เท่ากับผลรวมของส่วนกลับของความต้านทานทุกตัวที่ต่ออยู่วงจรไฟฟ้าแบบขนาน 1 ส่วน RT เท่ากับ 1 ส่วน R1 บวก 1 ส่วน R2 บวก 1 ส่วน R3 บวก 1 ส่วน Rn 2. กระแสไฟฟ้ารวมในวงจรจะเท่ากับกระแสที่ไหลผ่านตัวต้านทานแต่ละตัวรวมกัน IT เท่ากับ I1 บวก I2 บวก I3 บวก IN 3. แรงดันไฟฟ้าที่ตกคร่อม ตัวต้านทานแต่ละตัวในวงจรเท่ากัน และเท่ากับแหล่งจ่ายไฟในวงจร E เท่ากับ V1 เท่ากับ V2 เท่ากับ V3 เท่ากับ Vn 4. ในกรณีที่มีตัวต้านทานต่อขนานกัน2ตัว ค่าความต้านทานรวมหาได้จาก 1 ส่วน RT เท่ากับ 1 ส่วน R1 บวก 1 ส่วน R2 หรือ RT เท่ากับ R1 คูณ R2 ส่วน R1 บวก R2 วงจรผสม Compound Circuit คือการนำเอาตัวต้านทานที่ต่อกับแบบอนุกรม และที่ต่อกันแบบผสมมาต่อร่วมกัน แบ่งออกเป็น2รูปแบบ คือ วงจรผสมแบบอนุกรมขนาน วงจรผสมแบบขนานอนุกรม วงจรแบ่งแรงดันไฟฟ้า Voltage Dividers วงจรแบ่งแรงดันแบ่งออกเป็น2ชนิด คือ วงจรแบ่งแรงดันไฟฟ้าที่ไม่มีโหลด Unload Voltage Dividers และวงจรแบ่งแรงดันไฟฟ้าแบบมีโหลด Load Voltage Divider วงจรแบ่งกระแสไฟฟ้า Current Divider กระแสไฟฟ้าจะถูกแบ่งให้ไหลผ่านไปในสาขาต่างๆ ตามพิกัดความต้านทานของโหลดนั้นๆ วงจรแบ่งกระแสไฟฟ้า 2 สาขา คือ วงจรที่ใช้ตัวต้านทาน 2 ตัวต่อขนานกัน เพื่อแบ่งกระแสออกเป็น 2 สาขา ค่าของกระแสไฟฟ้าสามารถคำนวณหาได้ดังต่อไปนี้ I1 เท่ากับ IT วงเล็บ R2 ส่วน R1 บวก R2 หรือ I2 เท่ากับ IT วงเล็บ R1 ส่วน R1 บวก R2 วงจรแบ่งกระแสไฟฟ้า 3 สาขา คือ วงจรที่ใช้ตัวต้านทาน 3 ตัวต่อขนานกัน เพื่อแบ่งกระแสออกเป็น 3 สาขา I1 เท่ากับ IT วงเล็บ RT ส่วน R1 I2 เท่ากับ IT วงเล็บ RT ส่วน R2 IA เท่ากับ IT วงเล็บ RT ส่วน R1A กฎกระแสไฟฟ้าของเคอร์ชอฟ Kirchhoff Current Law กล่าวถึงความสัมพันธ์ของกระแสไฟฟ้าที่ไหลเข้าและไหลออกณจุดหนึ่งๆในวงจรไฟฟ้า ผลรวมของกระแสไฟฟ้าที่ไหลเข้าเท่ากับผลรวมของกระแสไฟฟ้าที่ไหลออกคือ I1 บวก I3 บวก I4 เท่ากับ I2 บวก I5 ปกติแล้วจะกำหนดให้กระแสไฟฟ้าที่ไหลเข้าทั้งหมดเป็นบวก และกระแสไฟฟ้าที่ไหลออกทั้งหมดมีค่าเป็นลบ เราก็สามารถเขียนสมการในรูปนี้ได้อีก คือ I1 ลบ I2 บวก I3 บวก I4 ลบ I5 เท่ากับ 0 นักเรียนสามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ในหนังสือเรียน